สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ห้าลงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนตกหนักคลื่นลมแรงนะครับ ฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันมีผลกระทบถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกสาม เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาพายุไซโคลน อัมพันบริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลางมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด องศาเหนือลองติจูด แปดสิบหกจุดสาม องศาตะวันออกกำลังเคลื่อนตัว ทางทิศเหนือด้วยความเร็วประมาณ ห้า นอตหรือ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า นอตหรือ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวเบงกอลตอนบน และประเทศบังกลาเทศส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ชุมพรสุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชส่วนคลื่นลมในทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้น โดยตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นมาทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงระยะ นี้ด้วยนะครับสำหรับ ข่าวคราวประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับประกาศเตือนภัยพี่น้อง ทางภาคใต้นะครับประชาชนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง นะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และจะนำข่าวข่าวพยากรณ์อากาศมาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ทุกวันนะครับติดตามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับสวัสดีครับ